สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้วิสุตานะคะ อยู่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ตั้งเวทีอย่างเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วนะคะเหลือตั้งแต่แต่งหน้าแต่งตัวนะคะ เพื่อที่จะทำการแสดงค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งภาพบรรยากาศกันเด้อพี่น้องเด้องานมื้อแรกพี่น้องอือเฮ็ดอิหยังก็บ่ทันถูกปานใดค่ะพี่น้องไปเบิ่งกันค่ะ มาสมโอสีนะคะเฮ็ดผมให้หมอลำเฮา เยตูม
อะไร
ซีเกม ยายหาบ่แม่นยายหาดอก ชื่อจริงชื่อชื่อเล่นชื่อหยังเกาะ
ซิต้า
เออชื่อตาน้องตานะคะ ตอนนี้ยังเป็นน้องตาอยู่ ขึ้นเวทีจึงจะเป็นยายหา
โอ้ เขาเรียกว่าเสียว่าเป็นน้องครับ
เอ้าบ่อิหยังเกาะ
เขาเรียกว่าเสียเป็นน้อง
เอ้าเชื่อได้อยู่เพราะว่ากินนมเม็ดนี่ นี่เบิ่งดูล่ะ กินก็กินบ่คือหมู่คือพวกแหมโอ้ยกินนมเม็ด อีหลีแม่ กินบ่เบิ่งหน้าเบิ่งตาเจ้าของ โอ้ น้องฟอสเฮ้ยลูกข้อยบ่อาบบ่ลวกน้ำน่ะ
แก่
โอ้ อาบแล้วอาบแล้ว โอ้ แม่ว่าแม่นบ่อาบซั้นเดะเดี๋ยวนี้ฮะ เอาคือเก่า เออ อาบแล้วคือคือคือเก่าอยู่ซั้นนี่
อีเดียวกับสุดเก่าพร้อมมา
<laughs> น้องเบลก็บ่อาบคือกันบ่เบล
ว่าหนูอาบอยู่ค่ะ
ติ
ไอเกมครับแย่หาเป็นพยานได้เพราะเขาจอบไปจอบเบื้องหลังอาบน้ำอยู่
ติ เอ้า อีหลีบ่สู
นอนเฝ้าอยู่หน้าห้อง
<laughs>
ดากดำดำ
โอ๊ย ก็เดี๋ยวบอก
บ่แม่นอาบน้ำพะนะบ่มีเสียงที่น้ำจักเที่ย
โอ้ยเขาเป็นคนเรียบร้อยไฟสิเป็นโจกดากโจกดาก
มันสีตาตางสิมันเอามือจุ่มสีตาง
เออ
เออสาดใส่ฝามันฟังเสียงมัน
<laughs>
บ่ละบ่ละค่ะลง
นางรำเมาะนางรำสอสอคนนี้
อืม
มอมาสัว
คือมอสอ
มโอ้ สอศน่ะแม่นอยู่ มมสแม่นบ่ล่ะ ไปแข่งมา ไปแข่งอิหยังเกาะ
ไปแกล้งกองเงี้ยวค่ะ
ไปแข่งกลองยาวมา
มึงฟ้อนได้แหละ
แดดฮ้อนหลายจนว่าแก้มแดงเบิด
เอาละค่ะ วิสิพาทุกคนพาย่างเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศหลังฮ้านหลังเวที แล้วก็ไปเลาะเบิ่งหน้าเวทีกันค่ะ บรรยากาศมื้อแรกก็สิอลวนอลหม่านแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องคะ ใต้ฮ้านใต้เวที ทีมน้องๆแดนเซอร์ก็เอาชุดออกมาตากแขวนนะคะ เรียงชุดเพื่อที่จะทำการแสดง ส่วนนักแสดงของเราก็แต่งหน้าเฮ็ดผมกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะ น้องน้ำอ้อยค่ะ ทีมขนของเฮาก็กำลังเสียบขนนะคะ ทีมไฟก็เตรียมไฟกันไปค่ะ แม่น้ำพุสารวันค่ะทุกคน <laughs> ถ่ายเอาเอาเจาะเนาะ อืม เพราะว่าแม่ยังบ่ทันได้พร้อม อ้าว หมอกี้ก็มาค่ะทุกคน <laughs> ต่างคนต่างกุลีกุจอฟังใส่งานเจ้าของค่ะพี่น้อง เอาเลาะไปเบิ่งเต็นท์สีเขียวจักหน่อยค่ะ พ่อแก่ของเฮานะคะ แล้วก็ปู่ขุนเดช ปู่ศรีสุโธค่ะพี่น้อง กราบไหว้ก่อนสิขึ้นเวทีค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนหน้าฮ้านหน้าเวทีก็ติดตั้งไฟไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็น อ่า เวทีนั่งร้านนะคะ พี่น้องอาจจะช้าแหน่จักหน่อยนะคะ ในส่วนของการเตรียมงานมื้อแรก เป็นมื้อแรกซะพี่น้องเนาะ ได้ออกจากบ้านจากซอง ก็สิเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ โอ้ย คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสู่คู่สู่คนนะคะ เคยได้จับได้บาย เป็นนำโรคร้ายของเฮานี่ล่ะ อะ จั่งบ่ได้พ้อพี่พ้อน้องโดน หวนมาคิดฮอดคิดถึงพี่ สาดเสื่อพี่ๆน้องๆที่มาปูไว้รอเบิ่งทีมงานเสียงอิสาน โอ้ย ชื่นอกชื่นใจแรง ค่ำมาแล้วพี่น้องเปิดฟืนเปิดไฟแล้ว เดี๋ยววิขออนุญาตไปเตรียมตัวแต่งตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ